สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Home Hug ของเราเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ท้องนาท้องไร่นะครับ เพราะว่าเรามีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือการมาเก็บผักกุ่มนะครับ นี่นะครับ ในมือของผมนี้คือยอดผักกุ่มนะครับ เราจะเอาไปดองนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราจะมีขั้นตอนการดองผักกุ่มยังไง แล้วก็วิธีการยังไงนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ แต่ตอนนี้เราขอตัวขออนุญาตไปเก็บผักกุ่มกันเลยครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศบนต้นผักกุ่มของเราและในมือของผมนี่ก็คือผักกุ่มนะครับ ซึ่งเราจะนำไปดองนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้นะครับ ว่ามีวิธีและขั้นตอนการดองผักกุ่มเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ที่มันอร่อยอร่อยนะครับ แบบอีสานบ้านเรานะครับ ก็ติดตามกันเลยนะครับ ตอนนี้ขอตัวไปเก็บผักกุ่มนะครับ โอ้ยลมก็แรงมากเลยครับ คุณผู้ชม เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ว่าผมจะรอดจากต้นผักกุ่มไหม
ครับคุณผู้ชม
นี่นะครับคุณผู้ชมผักกุ่มที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ ว่าวิธีการดองผักกุ่มนั้นทำยังไงนะครับ ไปติดตามกันนะครับ คุณผู้ชม ครับนี่ก็คือหน้าตาของผักกุ่มที่เราไปเก็บมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมไว้นะครับ ผักกุ่มเนี่ยมันจะมีความขมมากนะครับ แล้วก็วิธีที่จะทำให้ความขมของผักกุ่มลดลงนะครับ เราก็จะเตรียมภาชนะอย่างนี้นะครับ จะเป็นกระปุกหรือถังหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่สะอาดนะครับ แล้วเราก็จะนำผักกุ่มเนี่ยนะครับ ลงไปในในภาชนะอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็เราจะนำไปแช่น้ำไว้นะครับสามวันนะครับ โดยทุกๆวันเราก็จะทำการล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำออกนะครับ เพื่อจะได้ทำให้ผักกุ่มลดความขมลงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถึงจะไปทำน้ำดองนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ ว่าทำกันยังไงครับ
นี่คือที่เราใส่ไปนะครับได้ครับนี่ใส่ไปแล้วเราก็เติมน้ำไป เติมน้ำไปแช่น้ำไปอย่างนี้ครับเราก็เปลี่ยนน้ำครับ แช่น้ำก็ไม่ครับ
อันนี้ก็คือหน้าตาของผักกุ่มที่เราแช่น้ำเอาไว้นะครับ อันนี้วันแรกนะครับ แล้วทุกๆวันเราก็จะมาล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำอย่างนี้นะครับ
ครับนี่คือหน้าตาของผักกุ่มนะครับที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งวันครับวันหนึ่งแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็นำไปล้างครับแล้วก็แช่น้ำเป็นวันที่สองครับแล้วทีนี้ครับติดต่อกันสามวันครับไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชมนี่คือหน้าตาของผักกุ่มที่เราแช่ไว้เป็นคืนที่สองแล้วที่สองนะครับแล้วเราก็นำไปล้างครับเพื่อแช่อีกเป็นครั้งที่สามนะครับแล้วนะครับติดตามกันต่อครับ
ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของผักกุ่มนะครับ หลังจากแช่มาได้สามวันนะครับ นี่นะครับ วันที่สามแล้วนะครับ สีสันก็จะออกมาเป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเทคนิคนิดนึงนะครับสำหรับการแช่ผักกุ่มนอกจากเราจะแช่น้ำแล้วสามวันแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันแล้วนะครับ และในการแช่น้ำแต่ละครั้งเราจะต้องทำให้ผักกุ่มเนี่ย ให้น้ำท่วมอยู่ตลอดเวลานะครับ เทคนิคของผมก็คือใช้ขวดน้ำอัดลมอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ทับมันไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ผักกุ่มนะครับลอยขึ้นมาเหนือน้ำนั่นเอง แต่ใครมีวัสดุอะไรที่สะอาดสะอาดก็สามารถนำมาทับไว้ไม่ให้ผักกุ่มลอยได้นะครับ แล้วก็ไปติดตามกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปล้างผักกุ่ม แล้วก็เราจะไปทำน้ำดองกันนะครับ ติดตามกันเลยครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของผักกุ่มนะครับ ที่เราแช่น้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำผักกุ่มพักไว้นะครับ เพื่อรอใส่น้ำดองนะครับ แล้วก็วิธีการทำน้ำดองผักกุ่มนั้นทำกันยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม สำหรับวัตถุดิบในการทำน้ำดองผักกุ่มของเราก็มีนี่นะครับ เกลือป่นนะครับ แป้งข้าวเหนียวครับ และน้ำเปล่านะครับ มีสามอย่างแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำน้ำดองผักกุ่มกันเลย ขั้นตอนแรกในการทำน้ำดองผักกุ่มนะครับ เราก็จะนำแป้งข้าวเหนียวนะครับ ลงไปในอ่างผสมอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ใช้น้ำเปล่านะครับ ละลายแป้งนะครับ ให้เข้ากันดีนะครับ เพื่อที่เราจะนำแป้งไปกวนนะครับ นะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของแป้งนะครับ ที่ผสมกับน้ำเปล่าเข้ากันดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำไปกวนแป้งให้สุกนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำแป้งข้าวเหนียวที่ผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มากวนให้สุกนะครับ ค่อยๆกวนนะครับ
ครับนี่แป้งเริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะกวนจนกว่าจะสุกได้ที่นะครับ
ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของแป้งข้าวเหนียวที่เรากวนจนสุกแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะนำไปปรุงนะครับ แล้วก็จะดองในผักกุ่มต่อไปนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของแป้งข้าวเหนียวที่เราพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เราก็จะนำมาเทใส่หม้อหรือว่าภาชนะผสมนะครับ ก็จะเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันให้ละลายนะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ในแป้งนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะคนแป้งนะครับ ให้แป้งละลายตัวนะครับ น้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำเปล่าทั่วไปนะครับ แล้วเราก็จะผสมให้พอดีกับตัวของ ผักกุ่มที่เรามีที่เราล้างเตรียมไว้นะครับ ถ้า เรามีผักกุ่มเยอะ เราก็จะใช้น้ำแป้งนี้เยอะนะครับ แต่ถ้าเรามีผักกุ่มน้อย เราก็จะใช้น้อยนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ คุณผู้ชมที่ทำก็ ดูนะครับ ว่าผักกุ่มเราเยอะหรือว่าเราผักกุ่มเราน้อยนะครับ ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาของ น้ำดองผักกุ่มนะครับ ก็มีแป้งข้าวเหนียวกวนสุกแล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็เกลือนะครับ ปรุงรสนะครับ ให้แก่เค็มนิดๆนะครับ เพื่อที่เวลาผักกุ่มที่เราดองเสร็จแล้ว มันจะออกรสเปรี้ยวขึ้นมา มันก็จะพอดีนะครับ สำหรับ เมื่อเรากวนเสร็จได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถชิมได้นะครับ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง อันนี้คือได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำไป ดองใส่ผักกุ่มนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้น้ำดองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาดองกับผักกุ่มที่เราพักไว้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะนำมาดองหรือมาแช่กับผักกุ่มนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดองผักกุ่มเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันนะครับ เพื่อให้เกิดความเปรี้ยวขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับ ใครที่ยังใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทานได้แล้วนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของผักกุ่มดองของเรานะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาน่ากินน่ากินครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็เอาไปพักไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะเกิดความเปรี้ยวขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะครับ ก็สามารถจิ้มกับน้ำพริก จิ้มกับแจ่วอะไรก็ได้อร่อยดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีต้นผักกุ่มนะครับ ก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดมีต้นผักกุ่มตามหัวไร่ปลายนาก็อย่าตัดทิ้งนะครับ สามารถนำมาดองแบบนี้รับประทานได้นะครับทำกินก็ได้ครับทำขายก็ร่ำรวยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยลงไปนะครับ คุณผู้ชมสำหรับดองผักกุ่มของเราครับ เป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาน่ากินน่ากินนะครับ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีต้นผักกุ่มตามหัวไร่ปลายนานะครับ ก็อย่าตัดอย่าฟันทิ้งนะครับ เพราะว่าผักกุ่มเนี่ยมีประโยชน์ทางสมุนไพรมากมายนะครับ ก็ไปศึกษาหาข้อมูลกันได้นะครับ และสำหรับดองผักกุ่มแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเจริญอาหารนะครับ แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับช่อง Home Hug ของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเด็ดๆอะไรมานำเสนออีกนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอใช้คำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย